จากละโว้ถึงลพบุรี ของอาจารย์ศรีศักดิ์ วัลลิโภดม การเกิดขึ้นของสยามเทศะ ทั้งราชวงศ์หยวนและราชวงศ์หมิงที่มีอำนาจแทนราชวงศ์ซ่งแต่พุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 20 ล้วนเป็นผู้สนับสนุนการค้าขายทางทะเลและทางบกจากยูนนาน กวางตุ้ง กวางสีเข้ามาในดินแดนประเทศไทย ผู้ที่อพยพเข้ามาทำการค้าขายและตั้งถิ่นฐานจากประเทศจีนตอนใต้นี้ คือชนกลุ่มใหม่ที่เข้ามาผสมผสานกับคนซึ่งอยู่ตามบ้านเมืองในประเทศไทยแต่สมัยลพบุรีลงมา กลุ่มคนที่เคลื่อนย้ายมาตามเส้นทางบกและตามลำน้ำต่างๆ เช่น แม่น้ำโขง แม่น้ำสาละวิน แม่น้ำคำ นับเรียกรวมๆ ว่ากลุ่มชาติพันธุ์ไทยลาว เป็นพวกที่ทำให้เกิดนครรัฐใหม่ขึ้นในนามของล้านนา ล้านช้าง และสุโขทัย เป็นกลุ่มชนที่พูดภาษาไทย ในขณะที่ผู้มาจากทางกวางตุ้งกวางสีก็มีทั้งคนไทย คนจีน และชาติพันธุ์อื่นๆ เข้ามาตั้งถิ่นฐานบ้านเมืองตามปากแม่น้ำใหญ่ของลุ่มน้ำเจ้าพระยา มาทำสวนทำประมงและการค้าขาย ทำให้เกิดบ้านเมืองใหม่ๆ ขึ้นในพื้นที่ที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างที่เรียกว่า พื้นที่ลุ่มน้ำลำคลองหรือดินดอนสามเหลี่ยมใหม่ ยังเดลต้า เกิดนครรัฐกลุ่มใหม่ขึ้นในพื้นที่ลุ่มน้ำลำคลองที่ออกทะเลได้ ทั้งทางตอนบนและตอนล่างของดินดอนสามเหลี่ยม เมืองสำคัญได้แก่ เมืองอโยธยา ในลำน้ำเจ้าพระยา เมืองสุพรรณภูมิ ในลำน้ำท่าจีน เมืองแพรกศรีราชา ในลำน้ำน้อย เมืองราชบุรี ในลำน้ำแม่กลอง เมืองเพชรบุรี ในลำน้ำเพชรบุรี และเมืองศรีพโล ตรงปากแม่น้ำพานทองทางฟากลุ่มน้ำบางปะกง โดยเฉพาะในลุ่มน้ำเจ้าพระยา บรรดานครรัฐอิสระใหม่นี้ได้รวมตัวกันเป็นมณฑลสุพรรณภูมิ ที่จีนเรียกว่า เสียมก๊ก ทางฟากตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา และเมืองอโยธยาที่จีนเรียกว่า หล่อฮกก๊ก เพราะเป็นเมืองท่าสำคัญของเมืองละโว้ที่มีการสืบเนื่องมาแต่สมัยทวารวดีและลพบุรี เหตุที่ย้ายความสำคัญของเมืองละโว้มาอยู่ที่อโยธยา เพราะอยู่ใกล้ทะเลอ่าวไทยมากกว่า และเรือสินค้าใหญ่ๆ จากโพ้นทะเลเช่นจากจีนเข้ามาจอดทอดสมอได้สะดวก ในช่วงเวลาพุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 20 นี้มีหลักฐานทางตำนานพงศาวดารที่กล่าวถึงการเข้ามาของคนจีนจากจีนตอนใต้ว่าเข้ามาตั้งถิ่นฐานและแต่งงานกับคนพื้นเมืองที่มีมาก่อน เช่น ตำนานตาม่องล่ายของชนฝั่งทะเลและตำนานนางนงประจันของทางเมืองละโว้ แต่ที่สำคัญคือการเรียกชื่อกษัตริย์และผู้นำบ้านเมืองคนสำคัญว่า เจ้าอู่ทอง หรือท้าวอู่ทอง เช่น กษัตริย์ผู้ครองอโยธยาองค์หนึ่งว่า เจ้าอู่ทองเป็นบุตรของพระยาโชฎึกราชเศรษฐี ผู้เป็นขุนนางจีน หรือเรื่องของพระเจ้าสายน้ำผึ้งกับพระนางสร้อยดอกหมาก ผู้เป็นพระธิดาของเจ้ากรุงจีน รวมทั้งพระมหากษัตริย์องค์สำคัญของนครรัฐ เช่น เพชรบุรี นครศรีธรรมราช และอโยธยา มักเกี่ยวข้องกันกับเรื่องราวของพระเจ้าอู่ทอง เป็นต้น ข้าพเจ้าเห็นว่ากลุ่มชนที่มีพระเจ้าอู่ทองเป็นกษัตริย์ปกครองหรือเกี่ยวข้องด้วยในดินแดนประเทศไทยเหล่านี้ คือคนที่ใช้ภาษาไทยเป็นภาษากลาง จึงเรียกได้ว่าคือคนไทยที่แท้จริง ประกอบด้วยคนหลายชาติพันธุ์ที่เปลี่ยนมาใช้ภาษาไทยเป็นภาษากลาง มณฑลละโว้ มารวมตัวกันเป็นมณฑลขนาดใหญ่ในลุ่มน้ำเจ้าพระยา เมื่อสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 พระเจ้าอู่ทอง ทรงอภิเษกสมรสกับพระราชธิดาของพระมหากษัตริย์แห่งสุพรรณภูมิ แล้วสร้างกรุงศรีอยุธยาขึ้นแทนเมืองอโยธยาเดิม ทำให้ความเป็นศูนย์กลางของเมืองละโว้สิ้นสุดลง กลายเป็นเมืองลูกหลวงของเมืองอยุธยา โดยมีสมเด็จพระราเมศวรราชโอรสปกครองเมืองละโว้ ในช่วงเวลานี้บรรดาเมืองนครรัฐทั้งหลายในลุ่มน้ำเจ้าพระยาได้เปลี่ยนการนับถือศาสนาแต่เดิมที่มีทั้งพุทธเถรวาท มหายาน วัชรยาน และฮินดูมาเป็นพุทธศาสนาลังกาวงศ์ การเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงนั้นแลเห็นได้จากบรรดาศาสนสถานสำคัญกลางเมืองละโว้ก่อน ซึ่งสอดคล้องกับศิลาจารึกภาษาขอมสมัยพุทธศตวรรษที่ 16 ในรัชกาลของพระเจ้าสุริยวรมันที่ 1 ที่พบที่ศาลสูง ศาลพระกาฬ ว่าพระมหากษัตริย์ทรงอุปถัมภ์ศาสนาพุทธเถรวาท มหายานและฮินดูให้อยู่รวมกันในเมืองดังเห็นได้จากศาสนสถานสำคัญเช่น วัดนครโกษา ซึ่งแต่เดิมเป็นพุทธสถานทางเถรวาทที่มีมาแต่สมัยทวารวดี ศาลพระกาฬและปรางค์แขก เป็นของเนื่องในศาสนาพราหมณ์ฮินดู และปรางค์สามยอดกับพระปรางค์วัดมหาธาตุ เป็นพุทธมหายาน ศาสนสถานเหล่านี้ส่วนใหญ่ได้รับการปรับเปลี่ยนให้มาเป็นพุทธเถรวาทลังกาวงศ์แต่พุทธศตวรรษที่ 19 ลงมาทั้งสิ้น ดังเห็นได้ที่วัดนครโกษาและวัดมหาธาตุ ณ วัดนครโกษาที่เป็นพระสถูปมาแต่สมัยทวารวดีถูกสร้างทับเปลี่ยนให้เป็นพระสถูปและพระวิหารในพุทธเถรวาทลังกาวงศ์ ในขณะเดียวกันปราสาทและศาสนสถานพุทธมหายานของวัดมหาธาตุถูกปรับเปลี่ยนปราสาทให้เห็นสถูปธาตุในรูปของพระปรางค์แทน อาจกล่าวได้ว่าพระปรางค์สถูปที่วัดนี้ คือศิลปะสถาปัตยกรรมแบบปรางค์ยุคแรกเริ่มก่อนการไปสร้างในที่อื่นๆ ก็ว่าได้ พระสถูปทรงปรางค์นี้นับได้ว่าเป็นอัตลักษณ์ทางสถาปัตยกรรมของเมืองละโว้ ขณะที่วัดมหาธาตุคือวัดสำคัญของเมืองละโว้แต่สมัยสมเด็จพระราเมศวรลงมาถึงสมัยอยุธยาตอนปลาย ตามที่กล่าวมาข้างต้นจะเห็นได้ว่าเมืองละโว้ไม่เคยร้างและถูกทอดทิ้ง หากยังดำรงสถานะเป็นเมืองนครและเมืองท่าจากสมัยทวารวดี ลพบุรีมาจนถึงสมัยอยุธยาตอนต้น